รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย
สิบปี Neo Life เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
ไบโอแอดวานซ์ เดย์ครีม หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก เพียวเซนเต้
สวัสดีครับ
โอ้ กำลังเพลินๆเลย <laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> ครับพบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะครับในรายการ
รัชกับดุ๊กออนทัวร์ค่ะ
วันนี้ on tour มาทางชลมาร
โอ้โห
มาทางน้ำเลยจะพาไปมาเลเซีย
มาเลเซีย
ใช่
ไปทางเรือเขาไปทางเครื่องบินกันเดี๋ยวนี้
ใช่ เปลี่ยนบ้างมาทางนี้ก็สนุกสนานดีจะไปเกาะลังกาวี
อ่าฮะ ใช่ต่อจากเมื่อวานโอเค
ตามที่สัญญาไว้ นะครับวันนี้เราก็อยู่บนเรือลาด้าสาม
ค่ะ
นะครับเป็นเรือสัญชาติมาเลเซียนั่นแหละวันนี้จะไปไหนบ้าง
วัน วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะขึ้นฝั่งกัน
ครับ ครับ
เกาะลังกาวี
ครับ
โดยที่มีสปอนเซอร์หลักของเราก็คือ Neo Life เนี่ยแหละบริษัท Neo Life อินเตอร์เนชั่นแนลเนี่ย
อืมอืม เราเกาะตามเข้ามา
เกาะตาม <laughs> เราเล่นเกาะตามท่านดรนพรุษเวชกุลมานะคะแล้วก็ในเรือลำนี้มีแต่
ครับผม นะ
Neo Life ทั้งหมดเลยเนาะ
ใช่เดี๋ยวไปดูบรรยากาศคนเต็มเลย
แล้วเขาบอกว่า ใช่และอีกสาม
ชมพูกันทั้งนั้นเลย
<laughs> นีโอไลท์สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ตอนนี้กัปตันหญิงรัชนีมหานิยมค่ะกำลังยึดเรือ มาเลเซียเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เป็นของนีโอไลท์ทั้งหมดเลยค่ะ อีกสี่ลำเนี่ยที่จะตามหลังมาเนี่ยก็มีแต่นีโอไลท์
ใช่วันนี้เรามาทั้งหมดพันกว่าชีวิต
เหมาหมดเลย ใช่ค่ะ
นะครับเราจะพาท่านผู้ชมไปนะครับมี Underwater World
ค่ะ
นะครับเป็นอควาเรียมปลาทะเลปลาใต้น้ำแต่อย่างทั้งนี้ทั้งนั้น
แล้ว เรามีผู้รู้ไหมวันนี้
นะ มีวันนี้มีมีลูกครึ่ง
มีด้วย อ๋อจริงเหรอ
สองชาติเลย
หล่อเปล่าวะ
รอ
I get such a thrill when you look in my eyes. My heart skips a beat, girl, I feel so alive. Please tell
เป็นไง
โอ้
เมาเรือไหม
ไม่เมา
ไม่รู้สึกอะไรเลยสบายมากเลยนิ่มๆเนียนๆมาเลยแล้วตอน่นี้ก็มาถึง
ใช่ค่ะ ใช
Jetty Point นะครับก็คือเป็นฝั่งของมาเลเซียแล้ว
ค่ะ ค่ะแล้วที่ประทับใจเนี่ยมีชาวมาเลเซียเนี่ยมาต้อนรับเราด้วยทางการท่องเที่ยว
นะครับ ครับ ใช่โอ้เมื่อกี้นะกลองเกิงอะไรนะเต็มที่เลย
ใช่น่ารักมากเลย ค่ะ
นะครับมีแบบให้มอบดอกไม้ด้วย
ใช่ค่ะ
เนาะเอาละเดี๋ยววันนี้เราก็จะเข้าสู่มาเลเซียและจะพาเที่ยวมาเลเซียแล้ว
อ๋อ
นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปพบกับน้องนัทครับน้องนัทเชิญครับ
เหรอ อ๋อ น้องนัท
เชิญ
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับเชิญครับตรง
ครับ สวัสดีครับสวัสดี
ะโอ้โห
กลางเลยครับอ่า
ครับ
ค่ะ
น้องนัทเป็น local guide
ใช่ครับ
ที่ไหนที่เมืองไทยหรือว่าที่นี้
ที่ลังกาวีด้วยครับ
ที่ลังกาวีด้วย
ครับผม
ค่ะ
นะ
เป็นลูกครึ่งเหรอ
ก็มีเชื้อสายนิดหน่อยครับ
อ๋อ อะไรนิดหน่อยที่นี่นิดหน่อยหรือที่ไทย
แอบแอบ
อ่ามาถึงที่มาเลเซียครับ
นิดหน่อย อ๋อแต่พูดได้สองภาษา
ใช่ครับผม
ค่ะ
นะครับวันนี้จะพาเที่ยวไหนบ้าง
ครับ ก็เดี๋ยวจะพาไป Underwater World นะครับครับ
น่าสนใจมาก
น่าไปน่าไป
ครับ
แต่เดี๋ยวจากนี้เราจะไปทานข้าวกันก่อนใช่ไหมโอ้ยหิวมากแล้ว
จะพาไปทานข้าวก่อนครับ
หิวมากเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปทานข้าวก่อนค่ะ
โอเค ครับผม
ครับผม
ช่วงนี้สนับสนุนรายการโดย
สยามธุรกิจเจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีโอจินโซแมกดีโอจินโซแมก
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ Underwater World ลังกาวีครับผม
ค่ะ
โอเคตรงนี้มันมีอะไรบ้าง
ก็จะเป็นในส่วนของอควาเรียมนะครับมี
ครับ
ค่ะ
ลักษณะของการให้ชมปลานะครับ ทั้งปลาน้ำจืด
อืม
ปลาน้ำเค็ม แล้วก็มีนกเพนกวิน
มีนกเพนกวินด้วย
ใช่ครับ
เราเข้าไปชมเลยไหม
ง่วงนอน เพิ่งทานข้าวมาอิ่มๆ
เดี๋ยวไปเดินจะได้ย่อยนะ
โอเคครับ
ไปหาอะไรดูกันครับเชิญครับ
ไปตามมาเลยค่ะท่านผู้ชม ต้องมีบัตรด้วยนะคะเนี่ย ถึงจะเข้าได้ ไม่งั้นเขาไม่ให้เข้า
เป็นโซนชื่อว่า Rainforest นะครับผม
เล่น
อ๋อ
คือนอกจากจะให้ชม
ป่าฝนเนาะ
ในส่วนของสัตว์ทะเลแล้วก็จะเป็นลักษณะของสัตว์ในลักษณะแบบป่าฝนนะครับ
ครับผม
ค่ะ
เล่นด้วยเล่นด้วย
คุณเห็นนี่
มีกี่พันครับเนี่ย
มีสองสายพันธุ์ครับ
อืมมีอะไรกับอะไร
ก็เดี๋ยวไปด้านบนจะมีลักษณะอีกตัวหนึ่งคือจะแปลกมากมีขนตาปลอมด้วยฮะ
เหรอคะจริงว่า
อ๋อ
จะอยู่ด้านบน
แพ้ไปติดให้มันหรือเปล่า โอ้โห มีอยู่สองสายพันธุ์แล้วเขามีไม่สบายไหมคะ มีตายไหม
ก็มีสัตวแพทย์ที่ดูแลประจำด้วยนะครับ
อืม
เมื่อกี้ที่ว่าลอดใต้อุโมงค์นะครับตรงนี้จะเป็นด้านบนนะครับ
อ๋อ นัดในนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็คือติดลบเลยนะครับ ก็คือตามความเป็นจริงที่เขาเป็นอยู่ในในบ้านเขาเองเลย ก็คือจำลองความเป็นอยู่ต่างๆมาตรงนี้หมดเลยนะครับ
อืม อืมอ้าวแล้วอย่างนี้ไม่มีสโนว์ไม่มีหิมะเขาอยู่ได้เหรอแต่ความเย็นได้
ค่ะ
ใช่ครับ ก็ความเย็นก็คือถือว่าได้แล้วนะครับ
อืม
น่ารักมากเลย
อืม
ที่เขาทานนี่เป็นพวกเป็นพวกปลาอะไรครับ
ปลาปลาสดนะเนาะ
ก็อาจจะมีกลิ่นคาวของปลาออกมาบ้างนะ
อืมเหมือนแมวน้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ครับ
นี่นี่นี่ดูดิดูดิ
อืม <laughs> อยากเล่นด้วย
อยากเล่นด้วย
ไม่เห็นสีขาวดำเหมือนกันไงนึกว่าตัวแม่
ชื่อตัวแม่เลย เห็นไหมน่ารักมากเลยนะคะท่านผู้ชม น้องนัทนี่อะไรคะเนี่ย
ก็เป็นแมงกะพรุนอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ
กินได้ไหม
โอ้โหจริงๆก็กินได้นะแต่ว่าก็ต้องมีวิธีการทำนิดนึงนะเพราะมันมีพิษ
ตัวนี้น่ากลัวมากเลยเพราะสายมันยาว
ตัวนี้น่ากินหรือน่ากลัว
น่ากลัว
เห็นชอบกินแมงกะพรุนอยู่
ดีกว่าบางคนชอบกินหูฉลามไอ้ดีกว่าไม่ถูก
ไปค่ะ
ครับ
อ้าวมาถึงนี่คือ
ค่ะ คือ
ปลาไหลโมเล่ครับ
ปลาไหล ปลาไหลมอรี่
มันเป็นปลาไหลตรงไหนเนี่ยเหมือนพญานาคจริงๆเลยตัวใหญ่มาก
เป็นไงครับแปลกตากว่าของเมืองไทยไหม
ใช่แปลกมากเนอะ
นะ ก็เขาต้องทำแบบเป็นธรรมชาติดีผมว่า
เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยยังไม่มีนกเพนกวินเลยไม่มีอ่ะไม่เห็นเลย
มีไหม ไม่มีที่เราไปไม่เคยมีนะครับเนาะก็เป็นอะไรที่แปลกๆนะครับก็มาเที่ยวได้นะเกาะลังกาวีนี่เอง
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
นะครับวันนี้ก็เต็มอิ่มกับเอ่ออควาเรียมที่นี่ Underwater World
ครับผม
นะครับก็ต้องขอบคุณน้องนัทมากนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณครับแต่
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
น้องนัทยังไม่ไปไหนเพราะว่ายังนำเที่ยวเราอยู่ที่ที่เกาะลังกาวีนี้
อื
นะครับ
มค่ะ
โอเควันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนรายการครับ
บริษัทเนโอไลท์อินเตอร์เนชั่นแนลขายตรงของคนไทยค่ะ
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจครับ
ค่ะแล้วก็ร้านเสื้อผ้าสวยๆจากร้าน Exact ค่ะ
ครับมินวาคลินิกสยามดิสคัฟเวอรี่ชั้นห้าครับวันนี้เราสามคนลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ